สวัสดีครับ ผม Capaman ครับ
Astro, no.
วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนสั้นของ Capaman อีกแล้วครับผม ซึ่งปืนตัวนี้ก็คือเป็นปืนที่ทางลูกค้านะครับ ได้ให้ผม custom มาให้นะครับแวบ มาแล้วครับผม เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ใครที่ custom ปืนกับเราก็จะได้ hard case ครับ แล้วก็ pad พร้อมปืนนะครับ ที่ที่สั่ง custom นะครับ มาดูกัน Hicapa สี่จุดสาม Slide Battle Cat นะครับผม นี่ตัวนี้เป็นสี gray นะครับ สี gray หรือว่าเป็นสีไทเทเนียมแล้วกันนะ สีจะออกเป็นแบบไทเทเนียมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นสไลด์ของ Airsoft Masterpiece รุ่น Battle Cat สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ กำลังนิยมมากๆฮะเป็นรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่ที่ออกมาปีนี้เลย เดือนนี้ด้วย ออกมาเดือนนี้ด้วยฮะ ไม่ไม่เอี่ยมนะครับ มาเดี๋ยวเราดู ส่วนที่งานครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไล่จากสไลด์ก่อนนะฮะ ตัวสไลด์ก็จะมีเขียนว่า Battle Cat นะครับ ก็จะเป็นลายแบบว่า มันเป็นลายเหมือนอะไร เป็นลายเล็บปะ แล้วก็เป็นเสาะร่องนะครับ ตรงนี้ ส่วนหน้าครับก็เป็นส่วนหน้าไฟเบอร์ของคาวๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ สวยงาม จริงๆสีเนี้ยหล่อสีเนี้ยหล่อมากเลยบอกเลยหล่อหล่อสุดๆ ผมยังชอบเลย ก็จะเขียนว่า Lim Cat นะครับ แล้วก็มี โลโก้น้องแมวเหมียวนะฮะ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ เราก็ขึ้นจากตัว โตเกียวมาริ Hicapa สี่จุดสาม Dual Stainless นะครับ ตัวนี้ ซึ่งผมก็ทำการ custom นะครับ ให้ตัว frame นะครับ ตัดออกครึ่งนึงเพื่อเราจะได้โชว์ตัว butt guide rod นะครับ ข้างล่าง ซึ่งเดิมๆเนี่ยผมมองว่ามัน มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ มันจะตันๆอย่างเงี้ย มันจะแบบผมมองว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ มันจะเลย มันเลยจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับตัว สี่จุดสาม สักเท่าไหร่นะฮะ เราก็เลย อยากให้มันมีอิงของความเป็น ห้าจุดหนึ่ง มาหน่อยนึง มันก็เลยเป็น custom แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวสีเงิน ซึ่งมันก็จะรับกับตัว สไลด์มากๆครับ ต่อมาก็คือ เดี๋ยวถอดแม็กก่อน ท่อนอกครับ นี่เป็นท่อนอกของ Capaman ครับตัวนี้ นะครับ ท่อนอกของ Capaman ตัวนี้เป็นรุ่น standard นะครับ เพราะว่าพอดีว่า ผมอยาก concept นะฮะ คือผมมองว่าตัวสไลด์เนี่ย เขามีความซิ่งอยู่แล้วในใน ระดับหนึ่ง เพราะว่าเขามีการเซาะร่อง มีการ milling นะครับ ผมเลยมองว่าท่อนอกด้านในเนี่ย เราควรจะเป็นท่อนอกเรียบๆ เพื่อจะได้โชว์ตัวของสไลด์ได้มากที่สุดนะครับ โชว์เอกลักษณ์ของสไลด์นะฮะ ก็เป็นแนวแบบเรียบหรูไปนะฮะ ต่อไปก็เป็น grip มือนะครับ เราก็ทำการ stripping นะครับ by Capaman นะครับ ลาย ไคจูนะฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ดูกันช้าๆกันไป นี่สวยมาก ส่วนไกก็คือเป็นไกสองชิ้นของขาวๆนะครับ เป็นสีเงินตัดดำนะคอนเซ็ปต์ แล้วก็เป็นบ่อแม็กอลูมิเนียม เอส ที ไอ นะครับ ส่วนภายในนะครับผมก็ เปลี่ยนตัวยางให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนยางแล้วก็ตัวนี้คือท่ออ่าท่อรีดก่อนนะท่อรีดท่อรีดเป็นท่อรีดเดิมนะครับ เป็นท่อรีดเดิม ก็คือยังคงความของเป็น โทเกียวมาริอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคือท่อรีดเดิมก็ดีนะ ยิงไกลด้วยฮะ แล้วก็ชุดลมก็คือเป็นชุดลมเดิมครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แม็กหนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ feeling กันดูนะครับ ว่าปืนตัวนี้ feeling การยิงเป็นยังไงครับ ไปไปดูกัน เรามาดู feeling นะครับในการยิงนะครับ คือพอดีว่าทางตัว ลูกค้านะครับ ก็คือเขาอยากจะได้ปืนนะครับ ไปเล่นแนว speed นะครับ ผมก็เลย ก็เลยต่อเป็นถังลมนะครับ มาดูกันว่า feeling ของการยิงนะครับ เวลาใช้กับระบบชุดลมของ เอส พี เอ เนี่ย เพื่อเล่นแนว Speedqb เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน คือไกเนี่ยคือแค่แตะนี่ก็ลั่นแล้ว เพราะว่า เป็นสูตรการเซตของ Capaman นะครับ อันนี้คือแค่แค่เอาเล็บเขี่ยนะคุณนะ เนี่ย เล็บเขี่ย เดี๋ยวให้ดูเล็บเขี่ยเป็นไง นี่ นี่ขนาดผมเขามีเล็บนะ เล็บเขี่ยหน่อย อืม คือจะบอกว่าตัว สี่จุดสาม เนี่ยสำหรับผมเนี่ย ถือว่าเป็นปืนที่มี stroke ที่เร็วกว่า ห้าจุดหนึ่ง อยู่นะ เพราะอาจจะไปคิดว่ารอบมันสั้นด้วยมั้ง สุดยอด คือแค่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 กดเบาๆนะ ลั่นแล้วเนี่ย นิ้วก้อยได้เลย อ่า เยี่ยม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบกันต่อไปนะครับว่าผลงานในการยิงเป็นไงนะครับ ไปไปดูกัน
เราจะทดสอบกันนะครับ เจ้าตัวปืน Hicapa สี่จุดสาม ตัวนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะวัดความแรงกันก่อนนะครับ มา สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ความแรง สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ อีกหนึ่งครั้ง สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบห้า ครับผม ถึงการทำงานนะครับ ว่าการยิงต่อเนื่องเป็นยังไงนะครับ ดูครับ อืมสุดยอดมากครับผม เยี่ยม
โอเคนะครับสำหรับการรีวิวปืน เจ้าตัว สี่จุดสาม นะครับ ตัวนี้ก็มีเท่านี้เนาะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับแนวทางในการแต่งปืนผมมองว่าคลิปคลิปนี้หรือคลิปก่อนๆที่ผมเลื่อนรีวิวปืนนะครับก็ผมมองว่าก็น่าจะเป็นแนวทางในการแต่งปืนให้กับเพื่อนๆได้นะครับ หรือใครที่สนใจนะครับ อยากจะ custom ปืนกับกับ Capaman นะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับทาง Facebook Fanpage นะครับของ Capaman ได้เลยนะครับ แล้วไงครับเราเจอกันครับในคลิปถัดไปนะครับผม บ๊ายบาย
What you know about rolling down in the deep when your brain